อันนี้คือปากกา Implanter ที่เราใช้ระหว่างการ grafting นะคะ ซึ่งเราจะเห็นแหละว่าจริงๆ แต่ละยี่ห้อมันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันเนาะ ซึ่งของที่นี่เราก็จะมีขนาดเยอะหน่อย คนแต่ละคนมันมีความหนาของผมไม่เหมือนกันเนาะ คนเอเชียก็อาจจะเส้นใหญ่หน่อย คนต่างชาติเส้นเล็กหน่อย บางคนมี graft ที่เป็น 2 เส้นเยอะหน่อย บางคนมี 3 เส้นเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี choice ให้เลือกหลาย ๆ แบบค่ะหนึ่งในขั้นตอนการปลูกผมคือการใส่ graft เข้าไป หรือว่าเรียกว่าขั้นตอนการ grafting การ grafting มี 2 วิธีหลัก ๆ ก็คือมีการใส่แบบ forceps forceps คือเอาตัวคีมจับ graft ใส่ลงไปทีละกอกับการใส่ด้วย Implanter เนาะ การใส่ด้วย Implanter ก็คือสิ่งที่ทุกคนอยากได้ยินว่าหมอแต่ละท่านปลูกด้วยวิธี DHI ไหม ซึ่งหมอเคยบอกแล้วว่า DHI คือการเอาออกจากด้านหลังด้วยวิธีเจาะหรือ FUE แล้วก็ปลูกกลับไปด้วยปากกา Implanter นะคะ เพราะฉะนั้น DHI ก็คือ 1 ในวิธีของ FUE เนาะ ลักษณะปากกามันจะเป็นเหมือนดินสอกด อ่ะ ก็ใส่ graft ผมลงไปในนี้ แล้วก็หมอก็จะมีหน้าที่ตอนใส่จริงๆเนี่ยหมอก็จะกดลงไปแล้วมันก็จะเด้งออกเนาะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีพี่ๆ staff ที่ช่วยใส่ผมลงไปตรงนี้ แล้วหมอก็ปักแล้วก็กดลงไป